อืม
อ่ะ เสียงเข้า ลูกค้าเอวยืดอินซีส้มจ้ะ ไม่เคยเปิดป้ายนี้เลยอยากรู้เป็นยังไง ดูพร้อมกันนะแม่นะ
เฮ้ย
แต่เห็นจากข้างนอกสีฉูดฉาดดี ช่วยเหรอ
แล้วมาแขวนก็ได้แขวนตรงนี้ก็ได้ ไกลอยู่ไหนวะ
เนี่ย เอามาตั้งหลายอัน เอวยืดนะคะ รุ่นนี้เป็นคอตตอนนะคะ ลูกค้า
นี่มานี่มันแขวน
เออไปช่วยแขวนปะ
แขวนผ้าตรงนี้
ป้ายสีส้มลูกค้าตัวรีวิว สองพันหกร้อยค่ะ
แยกสีเลยนะ
ไม่เป็นไร แล้วค่อยสอนน้องเขาลูกค้ามา ไอตัวเล็กดูลูกค้าพี่ด้วย ป้ายสีส้มตัวรีวิว สองพันหกร้อยค่ะ
ลาลามูเปล่า
อะไรเหรอ
ลาลา
ไปแปะ เอวยืดนะ ลูกค้าใครรับตัวรีวิว สองพันหกร้อย นะคะ ผ้าไหมกรุบ
นี่นี่นี่
ผ้าแบบนี้ ผ้าแบบนี้ คอตตอนนะคะ
สองปาก
เดี๋ยว อ่ะ ลูกค้ามา
รามุรามุ
ใครเอาตัวรีวิวบอกนะคะ กางเกงเอวยืดนะ
นี่สีเขียว
สีแบบสวยแต่ ว่าอินซีอ่ะผ้าใหม่จริงๆ
U S A
ลูกค้า ใหม่จริงๆ รับของเนาะ สักครู่ค่ะพี่ ผู้ชายใส่ได้ ผู้หญิงใส่ได้ค่ะ
ใหม่มากหอมด้วย
ไอดูให้รถเขาหน่อยดิ ลมแรงมาก
รา
นี่ลูกค้า ชายใส่ได้หญิงใส่ได้จ้ะ นะ ลูกค้าเอารีวิวบอกหนูทีนะ
เรนินเรนิน
ลินินให้ลูกค้าดูลินิน
เรนินเรนิน
ตัวนี้เน้นผ้าใหม่ลูกค้า
ใหม่มาก
จะบอกว่าเน้นผ้าใหม่เลยนะ ไม่ใส่ก็ได้ ทรงสวย
โอ้ยชีฟ้าชีฟ้า
แต่ว่าเท่าที่หนูเห็นอะคือสีทะลุเหมือนกันนะกระสอบเนี้ย
ดูดิ อันนี้พระไอฟ้าอ่อนอ่อนมากเหมือนเท้าอ่ะ
สีแบบสีทะลุกระสอบเหมือนกันนะ แขวน
เฮ้ยฝากไฟป่ะ
แขวนเหรอ
ไฟพี่ไฟ
แต่ไม่เอาออกตัวหนึ่งเยอะไป
ใส่คนละไซใส่เอ็มมันใส่
ค่ะ น้องเป็นเอวยืดนะคะ ออกทรงบอลลูนเยอะ อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เขาโยนมาเดี๋ยวน้องค่อย
ถ้าพี่โยนไปค่อยแขวน
นี่มาอย่างนี้ตีมาฟัง
แยกโทนสี
นี่
ลูกค้าเอาตัวรีวิวได้เลยนะใหม่มาก อินซีส้มใหม่มากนะคะ สองพันหกร้อย ตัวรีวิวนะ เอ๊ะมีพี่ที่สำโรงที่เขามา เขาใช้ลูกนี้ประจำไปไหนแล้ววะ
พี่ พี่ พี่ชายพี่บี้
อะ
พี่ชายพี่บี้
อ่าอยู่ไหมไม่รู้พี่เขามาแล้วนะ
บอกเขาไปเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวมาพี่
อ่าเดี๋ยวมา
เขาเพิ่งจะมาเอาที่เดียว
ปกติพี่เขาใช้เยอะมาก สวย
นะ
ผ้าคอตตอนลินินนะคะลูกค้าผ้าใหม่
ลินิน
สีเยอะลินินนะเนื้อเหมือนลินินเลยต้องดูส่วน
สวยมาก
เขียน Made in ยู เอส เอ แต่ไม่เขียนส่วนผสมนะ
ข้างในแขวนไม่ได้พี่มันแขวนไม่ได้เขา ในไลน์เขาจะ
เขียนลินินตรงไหนอะไม่รู้อะแต่ว่าผ้าเหมือนลินินเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันไม่เขียนลินินอะผ้าแบบเนี้ยค่ะ
ข้างในแขวนได้นะ นี่ลินินอยู่นี่พี่
ฟ้า ต้องให้ลูกค้าดูอะบางตัวมันไม่เขียนส่วนผสมอะพี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลินิน
แต่ผ้าใหม่มากผสมใช่ไหม
ผสมห้าสิบห้าสิบ
กับเลยอนแน่นอนแบบนั้นอะ
อืม ห้าสิบห้าสิบ
พระไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลยอุ้ยมีคนถามหากางเกงขาวล้วน ไม่มีแต่เดี๋ยวกินเจแน่นอนเดือนหน้าอู้หากันไป
โอ้พี่สีสวยมากไม่ด้วยสายไม่รู้ว่าไม่
หากันไป จะบอกว่าชายใส่ได้หญิงใส่ได้เห็นไหมลูกค้า นะ คุณผู้ชายใส่ทำงานดีๆเลยสบายมาก เก็บทรงสุดๆสีดำ และสีดำสีครีมเป็นอะไรที่แบบว่า สีพื้นสีเบจนะลูกค้าขายดี ดีตรงที่แบบว่าใครๆก็ต้องมีอ่ะใครๆก็ต้องใส่
สวยมาก
ดังนั้นพี่จะมีโอกาสขายลูกค้าปลีกได้เยอะมากอย่างเงี้ย ออกจากสังเกตแล้วลูกค้าทรงบอลลูนเยอะ
นะ พี่เขาเหรอ พี่ละ
ค่ะพี่
เดี๋ยวก็ชินไปเอง
เดี๋ยว เอวยืดนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายอินซีส้มนะคะตัวรีวิวว่างสีกรมสวยมากผู้ชายใส่สวยค่ะ เก็บทรงเห็นไหมลูกค้าจะเห็นว่าทรงบอลลูนเยอะมากเลยทรงแบบว่าเป็นแบบสะโพกอย่างเงี้ยค่ะ
ลายเอาไหมพี่ อันนี้ไม่ไม่ใช่กางเกงนอนเป็นกระตอนนะสวยมาก
กรม
เดี๋ยวเขาว่าเป็นกางเกงนอน
ผู้ชายใส่สวยนะแบบเนี้ยลูกค้าทรงผู้ชายใส่สวยมากขายได้ทั้งหญิงและชายนะลูกค้าค่ะ
สไตล์เขา
มีละ สวยมาก สีขาวมีละ ถ้าใครชอบแบบสีสีนะหนูหนูเห็นจากข้างๆกับสีแบบเยอะเชียว อีซีฉีสีเยอะเชียวลูกค้าค่ะ เนาะ
สีขาวสวยมาก
เนี่ยลูกค้าคอตตอนแบบนี้เลย น่ารักหวานมากอันนี้ม่วงเผือกอะ ออกทรงบอลลูนเยอะด้วย
ไม่เลยอ่ะพี่
ผ้าใหม่
ไม่คลิป
สมคำร่ำลือจ ริงๆ
ดูเอวก่อน
ไม่เปิดเพราะว่าไม่เคยเปิดก็เลยเปิดดูนะพี่นะ
ก้ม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 
ลินินจ้ะลินินเลยอน ลินินห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลินินเลยอนจ้ะตัวนี้ สีดำ
สวยมาก
ร้านอยู่แถวไหนคะ
พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามจ้ามาที่หน้าร้านรับของได้ค่ะ
ไปอ่ะไปอยู่ไหน
ใช้ได้ใส่ได้หญิงใส่ได้ลูกรีวิวได้หนึ่งคนนะคะ สองพันหกร้อย บาทกระสอบใหม่ สองพันแปดร้อย บาทอันนี้เปิดโชว์งานนะพี่นะเพราะปกติไม่เคยโชว์เนาะ
นี่สีชมพูหวานเจี๊ยบ
ปกติยังไม่เคยโชว์ป้ายนี้
ดูเอว ดูเอว
ป้ายอื่นโชว์มาหมดแล้ว นะน้องคะไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลยคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ได้ลินินสีทหารค่ะ ลินินลายทหารค่ะ
ไปไหน
ลินินทหารเห็นเปล่าไม่รู้แม่ สวยมาก
นี่ นี่สวยมาก
น้องลิซ่าใส่แบบนี้ ลินินทหารลินินเขียว
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตีกลมๆนะพี่นะ
กลมๆไปก่อน
ตีกลมๆไว้ค่ะพี่จำนวนก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าเลยนะ
แปดป่ะพี่
เขียว ขาวเหรอมาเด่นแฝดวะไม่แฝดหรือคนละทรง นี่ลูกค้าเดี๋ยวเรากินเจหากัน
เดี๋ยว
ทำไมขาวดีจัง
เยอะ ขาวอ่ะคือผ้าผ้าสะอาดอ่ะถ้าเจองานขาวต้องขาวจริงๆแปลว่าตัวอื่นคือสะอาด
ขาวโบ้เลยพี่ คนละทรงนะเมื่อกี้อ่ะแต่มันขาวเหมือนกัน
คนละทรง เนี่ยถ้าถ้าถ้าตัวอื่นสีขาวคือขาวสะอาดตัวอื่นคือสะอาดเลย
ปูหวานเจี๊ยบ ปูอ่อน
คือหนูเห็นไงสีเยอะมากใครชอบสีสีนะลูกค้าเล่นเล่นตัว
เรื่องมาแล้วเนี่ย
อี ซี ได้เลยนะเพราะแอบเห็นสีเยอะเลยอ่ะคือมันแหลมมาข้างกระสอบอะค่ะลูกค้า
สวยเลย
สองพันหกร้อยราคาน่ารักสำหรับตัวรีวิวแนะนำเอาค่ะ
เจอแล้วเนี่ย
อี ซี มีไม่เยอะ ไม่ได้มาบ่อยด้วย
นี่สวยมาก
ประมาณกี่ตัวนะคะ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะคะลูกค้าโดยประมาณนะ
ตาย
โดยประมาณนะคะประมาณร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนั่นแหละ
สีหวานเจี๊ยบเลย
สีแบบสวย สีสวย ถ้าใครชอบแนวสีสีเล่นตัวนี้ได้เลยนะสีเยอะดีค่ะ
ซ้าย อ่านี่
สีเยอะดีก็จะเป็นคอตตอนลินินนะลูกค้าเลยอนไม่ค่อยเห็นนะแล้วจะออกทรงบอลลูนเยอะด้วย เลยอนไม่ค่อยเห็นอาจจะมีแต่
พี่นิชากรบอกว่าอยากได้ข่าวเยอะ
ขาวเยอะๆลูกนี้ก็เยอะอยู่นะแม่
โอ้โหจะเอาไปไหนหมดเนี่ย
อันนี้เป็นกระเป๋าข้างนะลูกค้านะทำไมตัวนี้หอมจังวะ
หอมทุกตัว
เขาฉีดน้ำหอมเหรอ
นี่หอม
เออ สูตรกิจเดี๋ยวนี้แบบ เดี๋ยวนี้ต้องแบบรีวิวกลิ่นด้วยนะหอม
ๆรับค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ไม่มีผิดหวังตัวเนี้ยเอาเลย
ขอบคุณนะคะ
หมดก็ไม่คิดว่า
ขอบคุณมากค่ะไม่มีผิดหวังเป็นคอตตอนลินินเลยอนน้อยมากถ้าใครชอบใส่คอตตอนลินินเอาเลยนะคะ ลินินอาจจะไม่ได้แหลมเหมือนเทพีเนาะแต่ว่าเป็นทรงขายาวหมดเลยกระสอบ
ราคาเท่าไหร่คะ
แต่ว่าทรงใหม่มาก
สองพันแปดร้อยตัวรีวิวลูกค้าเอาแล้วจ้ะ
ใหม่เลย
ผ้าใหม่เลย
ลูกค้าเอารีบพ่อ
ถ้าติดใจนะ
ไม่ต้องไปซักหรอก
รอนิดนึงป้ายนี้มาไม่บ่อยค่ะ ถ้าติดใจต้องรอนิดนึง
เดี๋ยวติดใจพี่ติดใจไปติดใจ
นานๆมาที ไม่เคยรีวิวเลยลูกค้า มีลูกค้าใช้ประจำอยู่ ปกติมาน้อยเนาะสามสี่ลูกรอบนี้มาเยอะอยู่ค่ะ
ก็เดี๋ยวหมด
เห็นมันยังอยู่ก็เลยเปิดไว้หน่อย
ดูที่ข้าวไม่แควนแล้ว
น้องเป็นขายาวนะ
อุ้ยคู่กัน
สีขาวไม่แขวน พี่นิชากรแน่นอนที่หางเกงขาวใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ๋อ ขาวไม่แขวนแล้วนะแม่
คนละชมพูเลย
ชมพูเดียวกันนะ
ไม่คนละชมพู
ชมพูเยอะนะวันนี้ชมพูเขามาเหรอ
มา
เนี่ยลูกค้าคุณผู้ชายใส่สวยทรงเป้ายาวอย่างเงี้ยคุณผู้ชายใส่ได้นะคะหนูทรงผู้หญิงก็ใส่ได้
นี่ฟ้าก็มา
เดี๋ยวนี้ก็ใส่แบบบอยๆนะลูกค้า
ตีเดียวกันเลยเหรอ
จะสังเกตเห็นไหมว่า
อ๋อแต่มันคนละทรง
จะออกทรงบอลลูนเยอะมาก ออกทรงบอลลูนเยอะมาก แทบจะไม่เห็นทรงกระบอกเลยนะ ที่หนูเห็นเจอทหารตัวเดียวที่เป็นทรงกระบอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงบอลลูนอย่างเงี้ยค่ะ คือสะโพกเข้าได้เนาะ เอวก็สบายๆ
นี่สบายสบายเลย
เข้าได้แน่นอน อันนี้ขาวงาช้าง ขาวเยอะนะไม่แขวนนะ สวยมากสะอาดมาก
ใหม่เลยอะ ไม่เป็นไรโยนไปนู่นไป
นี่ผู้ชายใส่
ในแควนไม่ได้ก็โยนไปนู่นไป
สวยไหม แขวนได้เยอะเลยเอาแขวนเลย
บางทีคนที่โยนไปไม่ได้ดูด้วยไง
ไม่แต่เราโชว์ลูกค้าแล้วใช่ไหม อย่าแม่สวยๆเลย ผ้าสวยๆเลยแนะนำเอาค่ะป้ายนี้ ป้ายนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นเอาครีมเยอะละป้าย
นี่ ขาวโบ้เลยปลายห้อยด้วย
เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นลูกค้า
อืม
เอวยืดนะตัวนี้นะคะ
สีแดงแรงฤทธิ์มาแล้ว
จะบอกว่าเก็บได้เลย สวย มั่นใจ มั่นใจว่ามีงานดี
ไม่ผิดหวัง นี่งานเขาดีจริงนะฮะ
ไม่ค่อยเจอลายนะ ที่สังเกต ไม่ค่อยเจอลายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นเยอะ
คัตตอนเยอะ มันเยอะตา
พื้นเยอะ แล้วก็ออกทรงบอลลูนเยอะ เนี่ยครีมๆอย่างเงี้ยลูกค้าขายดี
นี่ดูดิ
ครีมๆอย่างเงี้ยขายดีลูกค้า สีนี้สวยเห็นไหม คือมันใส่แบบว่า มันใส่ได้เรื่อยๆอ่ะ มันใส่แบบตลอดเนาะ
อืม
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสองพันแปดร้อย ลูกค้าเอาทักข้อความได้เลยนะคะ ทักข้อความได้เลย ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ดีจ้ะพี่ ใส่ทำงานได้เที่ยวได้เลยนะคะ เป็นผ้าคอตตอน
รีวิวมีคนรับแล้วนะครับ
รีวิวมีคนรับแล้วกระสอบใหม่นี้จ้า
ลูกไม่มีจ้า
แนะนำเอาตัวนี้เป็นป้ายอินซีนะพี่นะ อู้วันนี้วันนี้ปังเลย แถวยาวเชิญลูกค้ารอบสอง ต้องแผนกล้องให้ลูกค้าดูได้ไหมคะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วใจเย็น
แผนอันไหนคะเนี่ย
อะ
ใจเย็นจะหมดแล้ว
บ้านไหนคะเนี่ยเอาบ้านไหน
บ้านดำบ้านดำก่อนก็ได้ค่ะ บ้านดำอ่ารถจะขึ้นแล้วนะพี่ขาใครยังไม่แจ้งยอดนะแม่
เอาเลยนะครับลูกค้า
รอบสองรอบสอง
บ้านดำไปก่อนจ้า
ส่งจริงนะครับหน้าร้านมีจริงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเราส่งจริงไหม
เออ เออ
อ่า
สนใจงานไหนทักได้นะครับบ้านดำ
บ้านดำไปละเอาสีดำพอละ เอาลูกค้าดูลาว เอาไม่ขายออกด้วยมันแน่นไป เยอะ ลูกค้าใครรับอีกตัวนี้ป้ายอินซีส้มถึงจริงๆ สีแบบฉูดฉาดมากแม่ เดี๋ยวจะหาว่างานนี้ใครยังไม่โอนแม่เร็วๆใครยังไม่โอนเอ่ย ส่งวันนี้นะ ไม่มีการดองของค่ะพี่ ร้านหนูส่งวันต่อวัน พี่ลินดาส่งวันต่อวันพี่หนูไม่ดอง
ดูงานที่ลาวนะครับลูกค้า
ดองไม่ได้พี่ไม่มีแล้ว
อันนี้คือเราคัดไว้ให้ให้ลูกค้าดู
พี่เต็มนะคะลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีลงอีกสองร้อยฝากติดตามด้วยนะคะ ดูสีแม่ ผ้าใหม่จริงๆนี่ลินินนะคะ
ส่งฟรีไหมคะ
มีค่าส่งจ้ะลูกค้าค่ะนี่ดูสีนาง ป้ายอินซีส้มนะลูกค้าทำถึงจริง น้องขาวกับสีแบบ earth tone สวยมากสวยมากลูกค้าดู
สนใจงานไหนถามได้นะครับมีเยอะนะครับลูกค้า
สวยมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สองพันแปดค่ะพี่ลุงเพชรจ๋า สองพันแปด แนะนำโอนเนาะไม่ใช่ แนะนำเก็บงานนะพี่นะ เรากำลังจะไปส่งแล้วจริงๆเนาะ รอบสุดท้าย